Three, two, one.
เลเซอร์ขนรักแร้ฟรีมีอยู่จริงเหรอ ไปไปดูกัน ช่วงนี้กังนัมคลินิกเขาแจกโปรโมชั่นนะคะ เลเซอร์ขนรักแร้ฟรีทุกสาขาเลยวันนี้ก็เลยจะมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ ถึงชั้น สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแผนผังแป๊บว่าเลขที่คลินิกอยู่ตรงไหน และเราก็มาถึงค่ะกังนัมคลินิกสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ทางคลินิกก็คือจะมีป้ายแปะไว้ด้านหน้าเลยนะคะ ว่าเลเซอร์กำจัดขนฟรี แล้วก็ลูกค้าที่มาใช้บริการค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวแถมยังมีเครื่องดื่มให้บริการเราฟรีด้วยนะคะ แต่ถึงแม้ลูกค้าจะเยอะแค่ไหนนะคะ รอคิวก็ไม่นานเลยค่ะเพียง ห้า นาทีเท่านั้น เครื่องเลเซอร์ที่ทางคลินิกใช้นะคะ ชื่อว่า Long Pulse N D YAG นะคะ ทางพี่ๆพยาบาลก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลย แอบหวั่นเหมือนกันนะว่ามันจะเจ็บ แต่มันก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยนะคะทุกคน มีอาการแบบจี๊ดๆบ้าง มีความร้อนบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไร ที่น่าตกใจไปกว่าความเจ็บก็คือเลเซอร์ไวมาก ไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แพ้นะคะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไวมาก ใครที่สนใจอยากจะ test การเลเซอร์ขนรักแร้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็สามารถทักเข้าไปที่ ไลน์ แอดกังนัมคลินิกได้เลยนะคะ ให้บริการฟรีทุกสาขาทั่วประเทศเลย